ช่วงกาแล็กซี่มาพี่ต้องเป็นไรซึมเชียวเอาไหมฮะไม่ใช่เอากาแฟไม้จะได้แบบว่าหายซึมแบบกระนี้กระป๋าอะไรอย่างนี้ตกใจมพี่เอกเอากาแฟไหมต้องแล้วยังไงเนี่ยมานั่งหน้าเซ็งอะไรเนี่ยฮะแล้วไม่มีข่าวทำไรไงวันเนี้ยมันั่งหน้าเซ็งตุดเป็ดไปไดลไม่มีอารมณ์อะเซ็ง

แต่ว่ากีเดือนละแฟนท้องเนี่ยสามเดือนสามเดือนอล้งหลานอีกหกเดือนก็จะได้อุ้มหลานอด้งหลานฉันน้องฉันน้องเน่เดี๋ยวเอย่าเพิ่งดีใจไม่ต้องดีใจไปเลยไอ้ที่ท้องสามเดือนเนี่ยฉันเพิ่งคบกับแฟนได้เดือนเดียวแล้วไงอ่ะเขาท้องสามเดือนกได้เดือนเดียวเฉลลย เดือนเดียวสองสามเดือนเกีบกาแฟดีกว่านี้